สวัสดีค่ะพบกับช่อง Memory Channel วันนี้ใหม่จะมา Reaction เพลงคงคา เป็น Original Song ของคุณเอวา ก็คือเพลงนี้เป็น เพลงที่ออกมานานแล้ว 1 ปีของค่ายอัลกอริทึม เพลงนี้ก็ 18 ล้านแล้วค่ะ ใครยังไม่ได้ไปฟังก็คือต้องไปฟังนะคะ เพลงนี้ก็คือสุดมาก เป็นเพลงหนึ่งติดอันดับ top เลยที่ว่าชอบ เพราะเพลงนี้คือสุดยอดมาก ถือว่า แหวกในวงการของวีอยู่เหมือนกัน ก็มาทีแรกก็ตกใจแบบหอ ขนาดนี้เลยเหรอแบบขนาดนี้เลยอะแบบตกใจ ก็ไปฟังกันเลยดีกว่า
หากดวงใจ
โอ้เปิดมาคือเสีย
นี้ยังต้องคำสาปนั้น
งชิงคือแบบ ชิงชับ
ฝันที่ครวญรำพันก็ยัง
โอ้ ย กี่ครั้งกี่ครั้งก็คือปลื้มใจกับแอนิเมชันแล้วก็เสียงคุณเอวาคือเข้ากันมาก
คงค
เนี่ยชอบตรงภาพแบบ ตรงเนี้ยมันเหมือน feel แบบผนังวัด เข้าใจปะเหมือน feel ผนังวัดอะชอบอะ คือแบบ มันเป็นการเอาวัฒนธรรมมาผสมผสานกันอะ คือมันลงตัวมาก
นาทีแห่งชีวิตนี้ฉัน
ชอบอะ แล้วการเล่าเรื่องการเขียนแบบเพลงก็คือแบบ
ฉันคอยปัดเป่าผู้คน
สุดยอด
จากพ้นจากทรมานแต่ฉัน เองกลับอ้างว้างผ่านมาชั่วกาลดวงใจนี้ยังสถาน
โห
อีกนานต่อไปเท่าไร อีกหนึ่งปรารถนาที่เกินจากไขว่คว้าได
เนี่ย
้เพียงจมอยู่ใต้
ชอบความเอาดนตรีไทยเข้ามาด้วยอ่ะ
ธา
คือ
อาบฉโลมวิญญาณข้านางมนทินเหล่านั้นให้อันตรธาน
ดนตรีไทยเป็นดนตรีที่มีเสน่ห์มากนะ
หลุดพ้นวัฏสงสารไม่ว่าจะดีจะร้ายเท่าไร
My God My God แอนิเมชันคือโล
หากเป็นฉัน
ก
ที่ยังต้องทนชดใช้ตัวตนตราบจนเมื่อใด
กี่ครั้งกี่ครั้งก็คือตาแตกแอนิเมชันค่ายนี้มาก
จากนี้จะขอได้ไหม
โอ้
จะทำในสิ่งที่ยัง
แล้วคือเข้ากับเสียงคุณเอวามาก เพลงส่งคนส่งดนตรีส่ง แอนิเมชันส่ง เลิศ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาติไม่มีที่ติ แล้วท่อนบทสวดก็คือ ขนลุก <laughs> ขนลุกอยู่ทุกวันนี้ก็ยังขนลุกอยู่ แต่ละคนก็คือผ่านการบวชมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ระดับเจ้าอาวาส โอ้โหโคตรจะขลัง
ถึงความช้ำในดวงดาราโอ้ยเหล่าวิญญาณที่ฉันโสภา หากต้องใช้มนตราเพื่อล่อลวงสะกด เสียจากในแสงชวาลา
สุดยอด
หน่วงเจ้าเอาไว้อยู่ในอาคม โอ้ยอยากได้อยากจะเชยชม เก็บไว้ดอมดมจนจะสิ้น
อันนี้คือขนลุกมาก คือแบบตอนแรกคิดว่าทีมงานทำ ที่แบบไม่ใช่ ของจริง ขนลุกเกินอันเนี้ย สมกับเป็นวัดป่า โอ้ขนลุกว่ะแอนิเมชันก็ขนลุกชอบนี้ แขนมาก โอ้ย ระดับเจ้าอาวาสสวดทั้งนั้น ไม่รู้จะติอะไรเลยคือเพลงไม่มีสิทธิ์ติเลยค่ะเพลงเลิศเสมอ โอ้ชอบช่อนนี้มาก สูงมาก My God โอ้ยเสียงสูงมาก แป๊บหนึ่ง เข้มขลัง โอ้ my god โอ้ขนลุก ขนลุก ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็คือยังขนลุกอยู่เหมือนเดิม ดีมาก โอ้ my god โอ้ เสียงคือทรงพลังมาก คือไม่รู้จะอวยอะไรแล้วอะทุกคนเข้าใจใช่ปะ คือเพลงก็คือดีอยู่แล้ว เราจะอวยอะไรอีกในเมื่อเพลงดีขนาดนี้ไม่งั้นไม่ได้18 ล้านนะคะ เพลงระดับ18 ล้านนะคะไม่ดีได้ไง แล้วขนาดนี้ ก็จบกันไปสำหรับการ reaction เพลงคงคา ก็คือไมค์ก็ไม่รู้จะ reaction อะไร ก็คือเพลงมันดีอยู่แล้ว แล้วเราทุกคนก็คือฟังก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันใช่ไหมว่าเพลงมันดีอยู่แล้ว เป็นการผสมผสานก็คือเอาความเป็นไทยเข้ามา แล้วคือมันดีมาก ตอนที่แบบจังหวะชิงฉับชิงฉับคือแบบดีมาก แอนิเมชันก็คือทีมงานเก่งมาก อันนี้แบบเก่งมากๆ แล้วก็คนแต่งก็คือต้องอวยยศให้พี่แมกนัม แล้วก็คนทำเพลงก็คือพี่แมกนัมก็คือเก่งมาก คนร้องคุณเอวานก็คือเก่งมาก ทุกคนเก่งมาก ทีมงานทุกคนคือเก่งมาก ทุ่มเทแล้วคือแบบไม่รู้จะอวยอะไร คือมันดีหมด ก็คือฝ่ายทางนักร้องประสานนะคะ ฝ่ายท่อนสวดก็คือยังขนลุกเหมือนเดิม ก็คือขนลุกเหมือนเดิม ทุกคนผ่านการเป็นพระมาแล้ว เชื่อ ระดับเจ้าอาวาสดูทรงอ่ะ ก็จบกันไปนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็รอติดตามไมค์ในคลิปหน้านะคะ ว่าไมค์จะมา reaction เพลงอะไร หรือว่าถ้าใครอยากจะให้ไมค์ reaction อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไมค์ได้นะคะ แล้วก็เราจะมาเจอกันในคลิปหน้า อุ้ยติดพูดคำว่าเราก็มากเลยอะไม่เป็นไร บ๊ายบาย